สวัสดีค่ะทุกคนครูหลิวนะคะครูหลิวสอนขายประกันค่ะ เรายังอยู่กับไอเดียการขายแนวเงินออมนะคะ วันนี้เรามาดูแนวที่สองกันค่ะครูหลิวก็จะบอกชวนลูกค้าเก็บเงินครูหลิวก็จะบอกลูกค้าอย่างนี้นะคะว่า ลูกค้าคะมีคำกล่าวว่าหาเก่งไม่เท่าเก็บเก่งถูกไหมคะ เก็บเก่งไม่เท่าเก็บถูกวิธีว่าไหมคุณลูกค้าเคยหยอดกระปุกออมสินไหมคะระหว่างกระปุกที่แคะเงินออกไปได้กับแคะเงินออกไม่ได้แบบไหนที่ทำให้เรานะคะเก็บเงินได้ค่ะประกันชีวิตคือการออมเงินที่มีระเบียบวินัยและไม่มีใครเอาของเราไปได้ค่ะหมายความว่าชี้ให้ลูกค้าได้เห็นว่าการเก็บเงินทั่วไปเป็นการเก็บเงินในระบบที่ถอนง่ายแล้วบอกถามลูกค้าว่าระบบที่ถอนง่ายมีที่ไหนบ้างนะคะแล้วระบบประกันชีวิตเป็นการเก็บเงินที่ถอนยากมากๆทำให้ลูกค้ามีเงินเก็บแน่นอนผ่านไป ยี่สิบ ปีลูกค้ามีเงินเก็บแน่นอนถ้ายกเลิกสัญญาก่อนได้มูลค่าเวนคืนก็ไม่เท่ากับเงินที่ออมไปนะคะชี้ลูกค้าได้เห็นว่าระบบประกันชีวิตเป็นระบบที่ถอนยากมากๆทำให้ผ่านไป ยี่สิบ ปีลูกค้ามีเงินเก็บก้อนใหญ่แน่นอนเพราะระบบที่ถอนยากมากๆจะทำให้ลูกค้าถึงจุดหมายปลายทางของการออมเงินค่ะชี้ให้ลูกค้าได้เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะทุกคนค่ะวิธีการขายของครูหลิวไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะแต่เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะไว้เราเจอกันคลิปหน้าในแนวที่สามกันค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน